เช้านี้เนี่ยเป็นข่าวดีนิดนึงขออนุญาตเป็นสะพานบุญให้กับคุณผู้ชมนะเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้วันสำคัญทางศาสนานะครับวันวิสาขบูชานะครับเช้านี้เนี่ยมีบุญมาฝากกันไถ่ชีวิตโคกระบือครับเป็นอีกหนึ่งงานบุญที่เราสามารถร่วมกันได้สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์นะครับเนื่องในวันวิสาขบูชามอบให้กับครอบครัวผู้พิการทางสายตาเราจะได้ส่งเสริมอาชีพให้กับพวกเขาแล้วก็เปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังด้วยครับ โคและกระบือนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เราเลี้ยงเอาไว้ใช้งานนะครับอย่างที่เราทราบกันจึงถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์ แต่ไม่ว่าสัตว์หรือคนก็ล้วนแต่รักชีวิตของตนทั้งนั้นนะครับการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์จึงถือเป็นบุญใหญ่เพราะว่าเป็นการให้ชีวิตแก่ผู้อื่น ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2565 ไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ณรุ่งโรจน์ฟาร์มจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมนี้เพื่อนำไปให้ผู้พิการทางสายตาที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวได้เลี้ยง โดยโคและกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตผู้เลี้ยงจะต้องไม่นำไปฆ่าหรือนำไปขายนะครับ แต่ว่าลูกซึ่งเกิดจากโคกระบือเนี่ยผู้พิการทางสายตาและครอบครัวสามารถนำไปจำหน่ายได้ส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลัง คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตนะครับด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยครับสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชีนะครับ 103-8-47331-6 ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 103-8-47331-6 ประเภทบัญชีกระแสรายวันนะครับชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย หรือว่าท่านผู้ชมจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็แจ้งไปยังทางสมาคมได้นะครับไปรับมอบเพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพให้กับคนตาบอดได้มีรายได้ ถ้าไปไถ่ชีวิตแล้วก็จะแจ้งให้กับทางสมาคมไปรับเนี่ยสามารถติดต่อกับทางสมาคมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับคุณผู้ชม add LINE ไปที่ @tabc2016 นะครับหรือว่าสามารถสแกน QR Code ของ LINE ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับหรือว่าโทรศัพท์เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-994-6656 หรือว่าติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจังหวัดนนทบุรีได้นะครับ
ร่วมบุญกันนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนตาบอดด้วยแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือไปด้วยนะครับ